สวัสดีครับ มีข่าวด่วนมาแจ้งนะครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปิดให้บริการใช้สิทธิ์เราชนะเป็นการชั่วคราวนะครับ วันนี้ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเปิดให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มใช้จ่ายผ่านโครงการเราชนะวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ล่าสุดธนาคารกรุงไทยแจ้งปิดการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการรับชำระสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินชั่วคราวนะครับ เพื่อดำเนินการปรับปรุงระบบ หากระบบกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ ทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังสามารถใช้สิทธิ์อื่นๆในบัตรสวัสดิการได้ตามปกติ ธนาคารกรุงไทยขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการแจ้งข่าวสารด่วนๆสั้นๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ